ฉากทัศน์ที่มันจะเป็นในเมียนมาเนี่ยมันก็จะมีอยู่สี่ฉากทัศน์ ฉากทัศน์แรกนะครับก็คือเดินหน้าสู่สมาพันธรัฐสู่สหพันธรัฐ ฉากทัศน์ที่สองก็คือทหารงัดข้อกับทหารทหารใหม่ไล่ทหารเก่าไอ้นี่เป็นเรื่องปกตินะครับถ้าแบ่งปันอำนาจในกองทัพไม่ลงตัว แล้วก็แน่นอนไปสู่ฉากทัศน์ที่สามซึ่งฉากทัศน์ที่สามเนี่ยหลังจากที่เขาเขารู้ว่าในที่สุดแล้วกลุ่มชาติพันธุ์พอยึดพื้นที่ได้เดี๋ยวมันก็จะทะเลาะกันเองเพราะมีเรื่องผลประโยชน์เยอะแยะมหาศาลนะตอนนี้เราเริ่มเห็นฉากทัศน์นี้มากยิ่งขึ้น ฉากทัศน์ที่สี่ครับนั่นก็คือถ้าเมียนมามันทะเลาะกันมาแบบนี้ตั้งแต่หนึ่งเก้าสี่แปดอ่ะคุณคิดว่ามันจะดีกันง่ายๆเหรอฉากทัศน์ที่ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงที่สุดคือฉากทัศน์ที่สี่ครับสงครามกลางเมืองลากยาว
ค่ะ ส่วนอีกหนึ่งประเด็นนะคะ นอกเหนือจากเรื่องของโปรเจกต์ของทางกัมพูชาแล้วนะคะ สิ่งที่เป็นวาระใหญ่ในอาเซียนนะคะ ที่เราคุยกันมาตลอดนะคะ นาทีนี้อาจจะเงียบจากสื่อนะคะ แต่ว่าเรื่องในพื้นที่เนี่ยก็ยังคงร้อนอยู่นะคะ ก็คือสงครามกลางเมืองในพม่านะคะ อาจารย์น่าจะพอมีข้อมูลเชิงลึกนะคะ
ครับ
ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขายังสู้รบกันอยู่นะคะ แต่ว่าจากที่เราเคยเห็นข่าวว่าฝ่ายต่อต้านเนี่ยเป็นฝ่ายได้เปรียบนะคะ ดูเหมือนว่าตอนนี้ฝั่งของกองทัพฝั่งของรัฐบาลเนี่ยจะกลับมาทวงคืนพื้นที่ได้หลายจุดแล้วใช่ไหมคะ เหตุการณ์เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ใช่ ถูกต้องครับเราเราเห็นนะครับว่าพื้นที่สื่อเนี่ยหายไปเลยนะฮะ เดือนเมษายนนี่เราวิเคราะห์พม่ากันเกือบจะทุกเย็นทุกสัปดาห์ทุกวันเว้นวันเลยถูกต้องไหมครับแต่ในช่วงสักสามสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เงียบกริบนะครับที่เป็นอย่างนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าคือผมจำได้ผมผมน่าจะคุยกับคุณกีตาร์นี่แหละในช่อง Trader KP นี่แหละที่เราคุยกันเรื่องฉากทัศน์ต่างๆของเมียนมาแล้วผมก็วิเคราะห์ฉากทัศน์ไว้แล้วก็โดนด่าเช็ดเลยว่าเอาใจทหารพม่าโน่นนี่นั่นถูกต้องไหมครับแต่วันนี้ผมก็ยืนยันอย่างเดิมนะครับว่าฉากทัศน์ในเมียนมาเนี่ยเวลาเราวิเคราะห์เนี่ยเราต้องวิเคราะห์ด้วยใจเป็นกลางก่อน
ค่ะ
เราอย่าวิเคราะห์โดยที่เรามีอคติทางด้านบวกหรืออคติทางด้านลบกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แน่นอนคนทุกคนอาจจะมีอคติทางด้านลบกับเผด็จการทหารและมีอคติทางด้านบวกใช่ไหมครับกับ เอ็น ยู จี ถูกไหมเราก็เอาใจช่วยกลุ่มชาติพันธุ์น่ะเราก็เอาใจช่วยกลุ่มรัฐบาลองซานซูจีอะไรเงี้ยถูกต้องไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาใจช่วยมากเกินไปแล้วเราก็วิเคราะห์สถานการณ์โดยมองเขาว่าเขาแข็งแรงเกินกว่าความเป็นจริงลุกคืบได้มากกว่าความเป็นจริงแล้วก็ดูเบาทหารพม่าเราก็จะเข้าใจสถานการณ์ในเมียนมาผิดพลาดถูกไหมครับ เพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นณวันนี้ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นด้านหนึ่งด้วยก็คือเราค่อนข้างที่จะเห็นชัดเจนนะครับว่าไอ้หลายๆพื้นที่ที่ที่เขาเคยเคลมว่าเขายึดได้อะใช่ไหมครับอย่างเช่นอ่าเล้าไก่ปฏิบัติการหนึ่งศูนย์สองเจ็ดอย่างเงี้ย โอเคเล้าไก่อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงถูกต้องไหมครับแต่ว่าพื้นที่อื่นๆมันไม่ได้เป็นแบบนั้นใช่ไหมอย่างเช่น Operation หนึ่ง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  ใช่ไหมยึดรอยก่อที่รัฐคยาอย่างเงี้ยมันก็มันก็ไม่ได้มันก็ตอนนี้รอยก่อเองก็ทหารพม่าก็กำลังจะกลับเข้ามาได้ละถูกต้องไหมครับ เดโมโซล่ะเดโมโซในรัฐคยาเหมือนกัน ซึ่งตรงนี้เป็นเป็นเป็นพื้นที่รอยต่อสำคัญนะใช่ไหมครับที่จะที่จะเลี้ยวเข้ามารอยต่อที่จะเลี้ยวเข้าไปเนปิดอได้ใช่ไหมครับมีเส้นทางหลวงเชื่อมกันอยู่ตอนนี้เองก็ก็ทหารพม่าเองก็ปฏิบัติการโดยเอาเครื่องบินไปทิ้งระเบิดเยอะนะถูกต้องไหมครับเช่นเดียวกันกับเมียวดีนะครับล่าสุดเนี่ยก็ยังรบกันแย่งชิงถนน เอ เอช หนึ่ง กันอยู่นะครับ Asian Highway หมายเลขหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เนี่ย หม่องชิตตู่เองก็แอบเอาทหารพม่ากลับเข้าไปในเมียวดีได้ใหม่แล้วลักษณะแบบนี้เป็นต้นแต่ในขณะเดียวกัน หลายๆพื้นที่เองกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ก็คืบคลานได้มากขึ้นขยายได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่า ฉากทัศน์ที่มันจะเป็นในเมียนมาเนี่ยมันก็จะมีอยู่สี่ฉากทัศน์เหมือนเดิมนะครับฉากทัศน์แรกนะครับก็คือเดินหน้าสู่ สมาพันธรัฐเดินหน้าสู่สหพันธรัฐนะครับอันนี้ก็แน่นอนอาจจะเรียกว่าเป็น best case scenario ใช่ไหมเป็นฉากทัศน์ในฝันของหลายๆคน แต่เอาเข้าจริงๆ จากการที่เราเห็นนะว่าเออ กลุ่มชาติพันธุ์อาจจะรวมกันได้เพื่อทำ operation บาง operation ยึดเมืองยึดฐานที่มั่นบางแห่งได้แต่พอถึงเวลาที่ยึดได้ปุ๊บ เขาจัดตั้งเมืองไม่ได้เขาจัดตั้งการบริหารไม่ได้เขากลับทะเลาะกันเองเรื่องผลประโยชน์ หรือสมมติว่าโอ้กลุ่มชาติพันธุ์ทั้งหมด รวมตัวกันได้แล้วยึดพื้นที่ของทหารได้แล้วไล่ทัดมาดอกไป คำถามคือแล้วคุณจะตั้งรัฐชาติใหม่ที่มีหลายๆรัฐอ่ะแล้วมีมีเนปิดอเป็นจุดศูนย์กลางหรือมีย่างกุ้งเป็นจุดศูนย์กลางแล้วมี เอ็น ยู จี เป็นคนบริหาร เวลามันเป็นสหพันธรัฐเนี่ยต้องเข้าใจด้วยนะครับว่า รัฐบาลกลางก็ต้องมีอำนาจนะ ถูกต้องไหมรัฐบาลกลางก็ต้องดีลได้นะว่าเฮ้ยผลประโยชน์จากทรัพยากรผลประโยชน์จากการค้าจะเก็บภาษีเท่าไหร่มาส่วนกลางจะบำรุงกองทัพจะอะไรเท่าไหร่ยังไงถูกต้องไหมครับและการที่รัฐบาลกลางจะมีอำนาจได้รัฐบาลกลางก็ต้องมีกองทัพอะ คำถามคือ วันนี้รัฐบาลกลางถ้าสมมุติว่ากลายเป็นสหพันธรัฐแล้ว เอ็น ยู จี คุมอะมีกองทัพไหม หลายๆคนบอกเอาก็นี่ไง พี ดี เอฟ People Defense Force มีเป็นแสนคนเลยเป็นคุณภาพด้วยถูกต้องไหมมีทั้งหมอพยาบาลนักสำรวจบางคนบอกนักคณิตศาสตร์ไอเนี่ยตัวคนนี้ผมไม่รู้จากแหล่งข่าวไหนที่พูดกันเยอะมากเลยว่าใน พี ดี เอฟ เนี่ยมีแม้กระทั่งนักคณิตศาสตร์มาเป็น พี ดี เอฟ แล้วลองคิดดูว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณได้ยินคนพูดทุกอย่างเหมือนกันหมด สามคนขึ้นไปอ่ะให้รู้นะครับว่าไอ้นั่นน่ะคือข้อมูลที่มันถูกขีดมาให้เป็นอย่างนั้น
อืม ต้องระวังแล้ว ค่ะ
ใช่ปะ เออไอ้มันทำไมนักคณิตศาสตร์อยู่ใน พี ดี เอฟ ผมงงมากเลยทำไมมัน specific มากขนาดนั้นถูกต้องไหมแล้วในเมียนมามีนักคณิตศาสตร์สักกี่คนวะ อะไรอย่างนี้เป็นต้นถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้น พี ดี เอฟ เขารวมกันเฉพาะกิจเหมือนกันนะกองกำลังของ เอ็น ยู จี อ่ะ ถ้าสมมติรบชนะขึ้นมา เขาก็ไม่เป็นทหารต่อหรอก เขาก็กลับไปอยู่ในมหาลัยเป็นนักคณิตศาสตร์ถูกต้องไหม เขาก็ไปเป็นหมอไปเป็นพยาบาลไปเป็นผู้ประกอบการต่อถูกต้องไหม แล้ว เอ็น ยู จี จะบริหารประเทศยังไงในเมื่อไม่มีกองทัพอ่ะ แล้วก็ทะเลาะกับทัพบันดอสไว้ขนาดนั้นแล้วถ้าเกิดว่ารบชนะกันจริงไล่ทัพบันดอไปหมดอ่ะทำยังไง เพราะฉะนั้นสำหรับผมนะการที่พม่าจะเดินหน้าไปสู่ไอ้สิ่งที่เรียกว่าสมาพันธรัฐหรือสหพันธรัฐอ่ะ ให้คิดไว้เลยว่าความเป็นไปได้อยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้สูงเหมือนขนาดที่แบบทุกคนย่ามใจในช่วงที่แบบมีแต่ข่าวว่า ฝ่ายกองกำลังต่อต้านรัฐบาลได้ชิงได้เปรียบหรอก ตัวเลขที่บอกว่ากองกำลังฝ่ายต่อต้านรัฐบาลยึดพื้นที่ได้สองในสามของประเทศอ่ะ มันจะเป็นจริงๆอย่างนั้นเหรอในเมื่อแกนกลางของ Burma Heartland อ่ะใช่ไหมครับแกนกลางของ Burma Heartland นี่ตรงไหนบ้างเรากำลังคุยกันตั้งแต่สกายมันดาเลมาเกวยบาโก ย่างกุ้งอิรวดีอีเวนมอนแล้วก็ตานินตยีเฮ้ยพื้นที่ตรงเนี้ย มันเกินหนึ่งในสามของพม่าแน่ๆแล้วแล้วฝ่ายต่อต้านมันจะยึดสองในสามได้ยังไงอ่ะ ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นการเดินหน้าสู่สมาพันธรัฐเนี่ยให้มองไว้ว่าเป็นไปได้สัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฉากทัศน์ที่สองก็คือทหารทะเลาะกันเอง ไอ้นี่ไอ้นี่ก็เป็นไปได้นะฮะในอดีตเคยเกิดแล้วถูกต้องไหมครับอย่างเช่น คนที่เอาเนวินออกไปนี่ก็ก็ไม่ใช่องซานซูจีนะฮะคนที่เอาเนวินออกไปก็ทหารนะครับ แล้วก็เป็นทหารกลุ่มใหม่ของซอหม่องเข้ามา แล้วซอหม่องดูแลประเทศในทศวรรษ เก้าร้อยแปดสิบ ก็ดูแลได้แป๊บเดียวนะครับพอถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตันช่วยก็เอาสล็อกเข้ามา เพราะนั้น ทหารงัดข้อกับทหารทหารใหม่ไล่ทหารเก่าไอ้นี่เป็นเรื่องปกตินะครับถ้าแบ่งปันอำนาจในกองทัพไม่ลงตัว แล้วก็เช่นเดียวกันทหารบางทีปฏิวัติตัวเองก็มีนะ ใช่ไหมตันช่วยสมัยก่อนเคยสนับสนุนขินยุ่นหม่องเออะตอนหลังตันช่วยไม่ชอบขินยุ่นหม่องเอตันช่วยก็ปฏิวัติตัวเองแล้วเอาเต็งเส่งขึ้นมาก็มีนะ เพราะฉะนั้นฉากทัศน์ที่สองที่เป็นไปได้คือทหารปฏิวัติกันเองไล่มินอองหลายออกไปเผด็จการเก่าออกไปเผด็จการใหม่เข้ามาไอ้นี่ก็มีความเป็นไปได้ คิดไว้ว่าโอกาสเป็นไปได้สัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แน่นอนไปสู่ฉากทัศน์ที่สามซึ่งฉากทัศน์ที่สามเนี่ยตอนนี้มันเริ่มเห็นผลมากยิ่งขึ้นละก็คือ กองทัพที่ดูเหมือนกับจะเพลี่ยงพล้ำในช่วงแรกอะ หลังจากที่เขากลับไปทบทวน หลังจากที่เขาเขารู้ว่าในที่สุดแล้วกลุ่มชาติพันธุ์พอพอยึดพื้นที่ได้เดี๋ยวมันก็จะทะเลาะกันเองเขามีเรื่องผลประโยชน์เยอะแยะมหาศาลนะ เพราะนั้นก็ปล่อยให้ยึดพื้นที่สิ แล้วให้เขาทะเลาะกันสิแล้วพอเขาทะเลาะกันจนเขาอ่อนแรง ในขณะนั้นผมพักผ่อนไว้เต็มที่บำรุงเลี้ยงดูลูกน้องผมให้แข็งแรงซะก่อน เตรียมสรรพวุธเอาไว้ถูกต้องไหมครับใกล้ชิดกับรัสเซียใกล้ชิดกับเกาหลีเหนือเอาไว้ แล้วถึงเวลาผมเอาเครื่องบินบินปูพรมก่อน แล้วเดี๋ยวผมค่อยหาฝ่ายชาติพันธุ์ที่เขาที่เขา ทะเลาะกันอ่ะให้มาเป็นพรรคพวกเดียวกับผมเหมือนที่ผมได้หม่องชิตตู่แบบนั้นอ่ะ แล้วผมก็ค่อยกลับเข้ามายึดก็ได้ เพราะนั้นฉากทัศน์ที่สามก็คือฉากทัศน์ที่พูดถึงเรื่องของ ทัตมาดอ strike back ทัตมาดอเอาคืน ตอนนี้เราเริ่มเห็นฉากทัศน์นี้มากยิ่งขึ้น ความน่าจะเป็นของฉากทัศน์นี้ผมให้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นฉากทัศน์ที่หนึ่งฉากทัศน์ที่สอง สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมรวมๆกันก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหมครับฉากทัศน์ที่สามเนี่ยผมให้ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ฉากทัศน์ที่ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงที่สุดคือฉากทัศน์ที่สี่ครับ นั่นก็คือถ้าเมียนมามันทะเลาะกันมาแบบนี้ตั้งแต่หนึ่งเก้าสี่แปดอ่ะ คุณคิดว่ามันจะดีกันง่ายๆเหรอ เพราะเดี๋ยวทหารก็จะเจอฝ่าย เอ็น ยู จี เอาคืนแล้วเดี๋ยวทหารก็จะเอาคืนแล้วเดี๋ยวในที่สุดสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือการลากยาวครับแล้วก็เป็น failed state กลายเป็น civil war ที่ลากยาวเหมือนที่เราเห็นในในซูดานในเซาท์ซูดานในอะไรพวกนี้เนี่ย ซึ่งนี่คือประวัติศาสตร์พม่าที่มันเป็นอย่างนั้นมาตลอดถูกต้องไหมครับ ตั้งแต่หนึ่งเก้าสี่แปดมาจนถึงทุกวันนี้มันไม่มีครั้งไหนเลยนะครับที่พม่าสงบสุขถ้าจะมีก็มีแค่ช่วงสั้นๆหลังปีสองพันสิบสามแต่มันก็เป็นอยู่ได้แค่ประมาณสักสิบปีถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นเขาก็แค่กลับไปเป็นสงครามกลางเมืองเหมือนเดิม ไอเนี่ยฉากทัศน์ที่สี่สงครามกลางเมืองลากยาวซึ่ง ผมให้น้ำหนัก scenario นี้ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะนั้นเราก็จะเห็นแล้วแหละว่าถ้าเรามองแบบนี้เนี่ย สิ่งที่ทุกคนอยากได้สิ่งที่มันเป็นความดีความงามความบริสุทธิ์ทางอุดมการณ์เดินหน้าสู่สหพันธรัฐที่คุยกันไว้ตั้งแต่สมัยนายพลองซานซูจีคนพ่อ มันยังอีกห่างไกลมากถูกต้องไหมครับ
อืม
ดังนั้นดังนั้นถ้าเรามองแบบนี้ แล้วเรามองอย่างที่เขาเป็นจริงแบบนี้การทำนโยบายของเรากับพม่าก็จะเป็นอีกแบบนึง
ค่ะ ในฉากทัศน์สุดท้ายที่ที่อาจารย์มองเนี่ยนะคะ คือเป็น failed state นะคะ เกิด civil war นะคะ แล้วก็เขาก็สู้รบขัดแย้งกันเหมือนที่ที่ที่เป็นมาเนี่ย เอ่อในในความยืดเยื้อนี้นะคะ อาจารย์มองไหมว่ามันจะมีสิ่งที่เป็นการเข้าแทรกแซงจากมหาอำนาจนะคะ คือมันจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าเมื่อมีมหาอำนาจบางฝ่าย เข้ามา control หรือว่าทำให้สถานการณ์มันมันเปลี่ยนนะคะ
ถ้าเรามองแบบ geopolitics เพียวๆเลยนะครับ สถานการณ์นี้คือสถานการณ์ที่โลกตะวันตกชอบมากที่สุด ทำไมโลกตะวันตกชอบมากที่สุด เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเมียนมาเศรษฐกิจดี เมื่อไหร่ก็ตามเมียนมาเป็นเป็นเหมือนเมียนมาในช่วง สองพันสิบสาม ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง อ่ะ คือในช่วงที่องซานซูจีเป็นรัฐบาลถูกต้องไหมเป็น State Councilor อ่ะ ตอนนั้นอ่ะจีนดีลกับพม่ามหาศาลเลยถูกต้องป่ะ เราเห็นท่อก๊าซใช่ไหมซีโนเบอร์มาเกิดขึ้นได้เราเห็นเมืองท่าเขตเศรษฐกิจพิเศษเจ้าผิวเจ้าเปี้ยวเราเห็นเมืองท่าใหม่ที่เป็นเขตพัฒนาพิเศษของย่างกุ้งถูกต้องไหมครับเราเห็นการดีกันของพม่ากับคชินข้างบนเราก็ซื้อขายทรัพยากรมากมายมหาศาลเราเห็นพม่าทางด้านยักษ์ไข่กับจีนเองก็โอ้โหเปิดเมืองท่าเปิดอะไรกันเต็มไปหมด
ค่ะ
ไอ้นั่นน่ะคือการที่จีน จะมีเมืองท่า ทางด้านอ่าวเบงกอล ใช่ไหมเขาเคยพูดด้วยซ้ำว่าเขาอยากจะได้สิ่งที่เรียกว่า China Burma Bangladesh Economic Corridor ถูกต้องไหม เพราะนั้นถ้าเขามีท่าเรือตรงนี้ได้ถ้าเขามีเส้นทางลำเลียงก๊าซน้ำมันตรงนี้ได้ถ้าเขามีเส้นทางรถไฟตรงนี้ได้ เขาก็ค้าขายกับยุโรปค้าขายกับเอเชียใต้ค้าขายกับตะวันออกกลางได้โดยไม่ต้องพึ่งทะเลจีนใต้ถูกต้องไหม เขาก็จะพึ่งพาเมืองท่าทางชายฝั่งตะวันออกของเขาไม่ว่าจะเป็นเทียนสินทางตอนบนเซี่ยงไฮ้ทางตอนกลางกวางตุ้งทางตอนใต้น้อยลง เพราะนั้นถ้าเกิดว่าเขาพึ่งพาพื้นที่ตรงนั้นน้อยลง แล้วพื้นที่ตรงนั้นเกิดสงครามขึ้นไม่ว่าจะเป็นสงครามในทะเลจีนใต้หรือสงครามที่ช่องแคบไต้หวัน เขาเองก็พึ่งพาน้อยลงแล้วนี่เขาก็พร้อมที่จะทำสงครามได้มากขึ้นถูกต้องไหมครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าเขาไปเปิดเส้นทางการค้ากับรัสเซียข้างบนได้ด้วย ผ่านทางไอ้ที่เรียกว่า Belt and Road ที่เป็น North Polar พอน้ำแข็งขั้วโลกก็ละลายอ่ะ เขาสามารถส่งของไปสแกนดิเนเวียไปยุโรปตะวันตกผ่านขั้วโลกเหนือได้อ่ะเขายิ่งพึ่งพาทะเลจีนใต้น้อยลงพึ่งพาช่องแคบไต้หวันน้อยลงนะ เขาก็ยิ่งเปิดศึกกับประเทศเหล่านี้ได้มากขึ้นถูกต้องไหมครับ ดังนั้น ถ้าเกิดว่าพม่าอยู่ในฐานะสงบสุข จีนเปิดเส้นทางตรงนี้ได้ โลกตะวันตกไต้หวันญี่ปุ่นเกาหลีก็อาจจะหวาดกลัวจีนมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเกิดพม่ายังปั่นป่วนอยู่อย่างเงี้ยจีนก็ยังหาทางลงอ่าวเบงกอลไม่ได้จีนก็จะห่วงหน้าพะวงหลังและยังต้องพึ่งพาทะเลจีนใต้มากๆเพราะฉะนั้นฉากทัศน์ที่พม่าไม่สงบเนี่ยจะกลายเป็นฉากทัศน์ซึ่ง ซึ่งฝรั่งคุ้นชินอ่ะก็มันก็ไม่สงบอย่างนี้มาตั้งแต่หนึ่งเก้าสี่แปดถูกต้องป่ะเออ
ค่ะ
เราก็ดูหนังแลมโบ้เราก็ดูอะไรแบบนี้อะไรมาตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะถูกต้องไหมครับ และเอาเข้าจริงๆขอโทษนะในช่วงที่พม่าปั่นป่วนอ่ะ
ค่ะ
คนที่ค้าขายกับพม่าเก่งที่สุดคือใครครับ คนที่ค้ากับพม่าเก่งที่สุดคือพ่อค้าไทยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างอย่างช่วงนี้ที่ไอ้ถนน เอ เอช หนึ่ง มันลบกันเละเทะเลยเนี่ยแล้วจากเมียวดีกอกเล็กมันต้องไปใช้เส้นทางเลียบหน้าผาที่เมื่อก่อนนี้เราเคยต้องรอหลีกวิ่งวันเววันเว้นวันอย่างนั้นน่ะ เส้นทางนั้นคือเส้นทางที่เราคุ้นชินมากเลยนะในการลำเลียงสินค้าเข้าพม่าเรารู้ต้นทุนเราคำนวณเวลาเราอะไรได้หมดเลยนะ เพราะนั้นเราก็แค่กลับไปสู่ในสถานะที่เราคุ้นชินแบบเดิมครับ
อืม ค่ะ แต่โอเคแน่นอนนะคะ คือถ้าสถานการณ์มันมันดีขึ้นนะคะ มันมันย่อมดีกับพม่านะคะ แล้วก็อาจจะดีกับทุกฝ่ายในอีกรูปแบบหนึ่งอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ถ้ามันจะต้องยืดเยื้อนะคะ ถ้าเหตุการณ์ของพม่าก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ จุดที่กัมพูชานะคะขุดคลองใหม่นะคะ เรื่องของความกังวลใจเรื่องของการขยายอิทธิพลของจีนนะคะ แม้ว่ามันจะไม่ได้ถึงขั้นชัดเจนว่าจะนำไปสู่เหตุที่รุนแรงขยายตัวนะคะ แต่ว่าชนวนเหตุใหม่มันก็เกิดขึ้นแล้วนะคะ ดู geopolitics ดู geoeconomics นะคะ ในพื้นที่อาเซียน มันก็ดูอ่อนไหวมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ บทบาทของรัฐบาล สิ่งที่เราควรจะต้องเตรียมตัวรับมือนะคะ อาจารย์ปิติมีข้อเสนอแนะยังไงบ้างคะ
ก็แน่นอนนะครับเราคงต้องมีบทบาท proactive มากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในเวทีอาเซียน ผม เมื่อเมื่อเมื่อไม่กี่วันมานี้เพิ่งมีการประชุม แชงกรีลาไดอะล็อกที่สิงคโปร์ บทบาทของไทยยังไม่โดดเด่นพอในเวทีแบบนี้นะครับ เรายังเราเห็นท่านนายกรัฐมนตรีเดินสายทั่วโลก แต่เรายังเห็นท่านเดินสายไม่ครบทั้งสิบประเทศอาเซียน เพราะนั้นจริงๆแล้วถ้าเราจะวางตำแหน่งของเราให้ดีเนี่ย เราต้องการผู้สนับสนุนเราต้องการอำนาจต่อรอง เราต้องเล่นบทบาทนำในอาเซียนนะครับผมคิดว่าแน่นอนกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยข้าราชการเขาเขาพูดถึงเรื่องนี้มาตลอดนะครับเรื่อง neighboring country first นะครับปีที่แล้วมีการประชุมเอกอัครราชทูตแล้วก็อุปทูตทั่วโลกของประเทศไทยเนี่ย นโยบายที่กระทรวงการต่างประเทศพูดถึงก็คือเรื่องของการเชื่อมโยงใกล้ชิดกับประเทศเพื่อนบ้านให้ได้มากที่สุดถือเป็น first priority นะครับก็คงจะต้องเร่งทำแบบนั้นให้ได้นะครับแล้วก็คุยทุกฝ่ายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลายๆเรื่องเนี่ยที่เราสามารถที่จะ take lead ได้ในฐานะที่เราอยู่ในทำเลที่ตั้งทางยุทธศาสตร์อะ ใช่ไหมเราคือเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดและมีพรมแดนติดกับเมียนมามากที่สุด เราต้องเล่นบทบาทนำมากกว่านี้ในกรณีของเมียนมา เช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของอินโดแปซิฟิก เชื่อมระหว่างมหาสมุทรอินเดียกับมหาสมุทรแปซิฟิก ก็มีประเทศไทยอยู่ตรงกลาง เชื่อมระหว่างจีนที่ขยายอิทธิพลลงมากับแนวกับแนวปิดล้อมจีนของอเมริกาก็มีประเทศไทยอยู่ตรงกลาง ประเทศไทยเราเองก็เป็นคนผลักดันในเวทีอาเซียนสมัยที่เราเป็นประธานอาเซียนปี สองพันสิบเก้า จนออกเอกสารสำคัญอย่างเช่น อาเซียน Outlook on the Indo-Pacific ได้ ตอนนี้ผมคิดว่าเราเองคงจะต้องแสดงวิสัยทัศน์แสดงบทบาทของเราให้มากกว่านี้ในเวทีเหล่านี้ครับ